จากราคาน้ำมันที่ปรับตัวลดลงไปนะครับเป็นการกดดันหุ้นในกลุ่มพลังงานครับซึ่งกลยุทธ์การลงทุนดัชนี เซ็ต ห้าสิบ ในวันนี้จะเป็นอย่างไรนะครับเราจะไปพูดคุยกับคุณพรรณงาม อารยวุฒิผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยบริษัท คลาสสิก โกลด์ ฟิวเจอร์ อยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณจิรติ คุณศินิดาค่ะ
ค่ะติดตามดูกันนะคะสำหรับทิศทางของราคาน้ำมันดิบปรับตัวร่วงลงมาอย่างต่อเนื่องเลยนะคะเมื่อเช้านี้เบรนท์นี่ลงไปต่ำกว่า เจ็ดสิบ แล้วนะคะ หกสิบเจ็ด เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลมีมุมมองยังไงบ้างนะคะเชื่อมโยงเข้ามายังตลาดหุ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เซ็ต ห้าสิบ ค่ะ
ค่ะ สำหรับกลุ่มพลังงานนะคะ ก็เป็นกลุ่มที่กดดัน เซ็ต ห้าสิบ ในช่วงเช้าวันนี้นะคะ โดย เซ็ต ห้าสิบ ก็เปิดตลาดก็ปรับตัวลดลงนะคะ เปิดที่ หนึ่งพันหกสิบห้า นะคะ ลงไปโลที่ หนึ่งพันหกสิบเอ็ด แล้วก็ดีดขึ้นมาทำไฮที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบเอ็ด ได้นะคะ ในช่วงนี้ก็อยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันหกสิบแปด
ค่ะ
เราก็ยังมองว่าถึงแม้ว่า เซ็ต ห้าสิบ จะถูกกดดันจากกลุ่มพลังงานนะคะ แต่กลุ่มอื่นๆเนี่ยก็สามารถที่จะปรับตัวบวกได้ดีนะคะ โดยเฉพาะในกลุ่มของ Domestic Play นะคะ อย่างเช่นกลุ่มรับเหมานะคะ กลุ่มแบงค์นะคะ
อืม
อ่า แล้วก็กลุ่มวัสดุก่อสร้างรวมถึงกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับ อ่า การท่องเที่ยวด้วยนะคะ ที่ปรับตัวบวกขึ้นมาได้ ในช่วงนี้เราก็ยังให้ Trading Long ได้อยู่นะคะ
ค่ะ
สำหรับแนวรับมีที่ หนึ่งพันหกสิบสอง แล้วก็ หนึ่งพันห้าสิบเจ็ด นะคะ สำหรับ เซ็ต ห้าสิบ แนวต้านที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบ แล้วก็ หนึ่งพันเจ็ดสิบเจ็ด นะคะ ส่วนซีรีส์ แซด สิบสี่ นะคะ แนวรับที่ หนึ่งพันหกสิบแปด แล้วก็ หนึ่งพันหกสิบสอง แนวต้านที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบสี่ แล้วก็ หนึ่งพันแปดสิบเอ็ด ค่ะ
อืม
ครับสำหรับเรื่องราคาทองคำกันบ้างครับเมื่อคืนนี้ก็มีการโหวตของชาวสวิตเซอร์แลนด์ครับว่าไม่ให้ธนาคารกลางมีการถือเพิ่มทองคำล่าสุดก็เห็นสัญญาณราคาทองคำปรับตัวลดลงไปวันนี้กลยุทธ์จะเป็นยังไงดีครับ
ค่ะ สำหรับกลยุทธ์ราคาทองคำนะคะ เราก็ให้เปิด short ไว้ตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ สำหรับใน การเล่นรอบสั้นๆเนี่ย เราอาจจะปิด short ทำกำไรไปก่อนนะคะ สำหรับผู้ที่เปิด short ไว้ก่อนหน้านี้นะคะ แล้วก็รอให้ rebound นะคะ แล้วก็เปิด short ใหม่ โดยมีแนวรับที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ แล้วก็ถัดมา หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบแนวต้านที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็ถัดมา หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะ ถ้าเป็นทองคำแท่งแนวรับที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปด หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยยี่สิบ แล้วก็ถัดมา
ค่ะ
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อยเจ็ดสิบ แนวต้านที่ หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยเก้าสิบ แล้วก็ถัดมา หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยห้าสิบ นะคะ ส่วน Gold Future Series แซด สิบสี่ แนวรับที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสี่สิบ แล้วก็ถัดมา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบ แนวต้าน หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยสามสิบ แล้วก็ถัดมา หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยแปดสิบ ในในช่วงนี้เราก็มองว่าแนวโน้มยังเป็นขาลงนะคะ
ค่ะ
ก็เน้นในเรื่องของการเปิด short แต่ว่าอาจจะรอให้ rebound ขึ้นมาเล็กน้อยก่อนแล้วค่อยเปิด short ค่ะ
ค่ะเคยไปทำโลอยู่นะคะสำหรับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด เหรียญนะคะมีโอกาสไปถึงจุดนั้นหรือเปล่าคะแล้วก็ถ้ารับไม่อยู่นี่มีโอกาสปรับตัวร่วงลงไปอีกที่แนวรับเท่าไหร่อะคะ
ค่ะสำหรับ แนวรับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด
ค่ะ
นะคะ ในช่วงนี้เราก็ต้องอตามดูกันนะคะว่าจะรับอยู่ไหม ถ้าหากว่ารับไม่อยู่ก็มีโอกาสที่จะร่วงลงมาอีกนะคะ ก็แนวรับแรกก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เหรียญนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
นั่นก็ยังคงได้รับแรงกดดันอยู่อย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับทิศทางของทองคำแต่ว่าเป็น short position ช่วงนี้ก็มองว่ายังคงได้เปรียบอยู่นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ว่ารอราคา rebound กลับขึ้นมาเล็กน้อยด้วย
ค่ะ
นะคะคุณพรรณงามคะมีคำแนะนำสำหรับ Single Stock Futures ด้วยไหมคะช่วงนี้ให้คำแนะนำนักลงทุนยังไงดีคะ
สำหรับ Single Stock นะคะ ก็แนะนำเป็นตัว ไอ ที ดี แซด สิบสี่ นะคะ กลุ่มรับเหมาก็ยังจะได้ประโยชน์นะคะ จากโครงการโครงสร้างพื้นฐานนะคะ รถไฟรางคู่นะคะ อย่างเช่น ไอ ที ดี แซด สิบสี่ เนี่ย เราก็มองว่าแนวโน้มยังเป็นขาขึ้น แล้วก็มีโมเมนตัมสนับสนุน ก็ให้เข้าซื้อเมื่อย่อตัวนะคะแนวรับมีที่
อืม
เจ็ดบาทสี่สิบ แล้วก็ เจ็ดบาท แนวต้าน แปดบาท แล้วก็ แปดบาทยี่สิบ ค่ะ
ค่ะ
ครับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ได้ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ ก็เป็นคำแนะนำจากคุณพรรณงาม อารยวุฒินะครับสำหรับ เซ็ต ห้าสิบ ครับหุ้นในกลุ่มพลังงานยังคงได้รับแรงกดดันจากราคาน้ำมันที่ปรับตัวลดลงไปนะครับ แต่อย่างไรก็ตามครับก็ยังมีแรงหนุนมาจากหุ้นในกลุ่ม Domestic Play นะครับทั้งหุ้นในกลุ่มรับเหมาก่อสร้างธนาคารแล้วก็ท่องเที่ยวนะครับ โดยวันนี้นะครับก็แนะนำให้เปิด long ครับโดยแนวรับอยู่ที่ หนึ่งพันหกสิบสอง ถึง หนึ่งพันห้าสิบเจ็ด จุด ส่วนแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งพันเจ็ดสิบเจ็ด จุดนะครับโดย Single Stock Futures ก็แนะนำ ไอ ที ดี แซด สิบสี่ ครับ
ค่ะสำหรับ ไอ ที ดี นะคะให้แนวรับไว้ เจ็ดบาทสี่สิบ นะคะส่วนแนวต้าน แปดบาทถึง แปดบาทยี่สิบ นะคะราคาณปัจจุบัน เจ็ดบาทแปดสิบห้า สตางค์ค่ะนี่คือมุมมองที่เรานำมาฝากกัน